Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจนะครับของห้างทองผลเจริญนะครับ ท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวเป็นงาน เลี่ยมครุฑนะฮะ กรอบทองนะฮะประซุ้ม แล้วก็ ลงยานะครับ ด้านบนก็เป็น ประซุ้มนะครับ ตาเป็นสีสองสีนะฮะ ขาวแล้วก็แดง ก็ประมาณนี้นะครับข้างๆก็เป็นแข้งสิงนะครับสำหรับ จูนทรายนะฮะ ก็จะเห็นเป็นเงา ทรายแล้วก็เงาทรายนะครับ ส่วนด้านล่างก็ลงยา โดยปกตินะครับ อันนี้ก็ทางข้างๆก็จะเป็นเกลียวเชือกผสมไข่ปลาแล้วก็เกลียวเชือกนะครับ ตรงจุดนี้จะทำให้เพิ่มทองขึ้นมาปกติก็น่าจะประมาณสลึง2สลึงกว่า ใส่เข้าไปนี่ก็ เอาเรื่องนะครับทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะเลยแล้วก็ห่วงด้านบนก็เป็น3ลอนนะฮะ ด้านหลังก็เป็นลายกระหนกปกตินะฮะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับกรอบลงยา กรอบลงยาจะมีน้ำหนักมากกว่ากรอบ ปกติอยู่แล้วนะฮะ บวกกับ ติดไข่ปลานะครับ องค์นี้โดยน้ำหนักทั้งหมดใช้ประมาณ1บาทนะครับประมาณ 15.7 นะฮะ1บาทมัน 15.2 เกินมานิดหนึ่ง หนักเอาเรื่องอยู่นะฮะ โอเคแล้วเรามาพูดถึงตัวองค์ครุฑนะฮะ พญาครุฑหลวงพ่อเส็งนะฮะวัดบางนา เนื้อตะกั่วชุบทองแดงนะครับมีรุ่นเดียวนะครับ รู้สึกจะอันนี้จะปี 2522 นะฮะ เป็นรุ่นเดียวนะฮะ มีเนื้อเดียวด้วย แต่รู้สึกพิมพ์ แต่สร้างมากี่องค์ไม่แน่ใจนะฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญด้วยนะครับแล้วก็ เพจ Facebook ด้วยนะครับของห้างทองผลเจริญเช่นกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.